สิบไม้เท้าสถานการณ์โดยทั่วไปของชาวราศีพิจิกก็ยังอยู่ในช่วงที่แบกรับปัญหาภาระหน้าที่การงาน หรือเป็นช่วงที่ตัวเจ้าชะตามักจะได้รับงานหนักๆงานยากๆอาจจะเป็นช่วงของการเซตทีมงาน หรือการพยายามผลักดันผลงานให้กับเจ้านายนะคะ The Empress ท่านใดที่สมัครงานไว้จะได้ได้รับพิจารณานะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ถ้าหากว่าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเราไปพบปะผู้คนหรือเราทำงานกับเจ้านายเจ้านายจะเอ็นดู การไปสมัครสัมภาษณ์หรืออะไรเนี่ยเมื่อมีการอ่อนน้อมถ่อมตน และก็เราก็เป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานอยู่แล้วเนี่ยดูแล้วโอกาสหรือแนวโน้มที่เราจะ เป็นที่ต้องตาต้องใจหรือเป็นที่ชื่นชอบเนี่ยมีโอกาสนะคะ หรือท่านที่จะยื่นแบบประมูลงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณา แต่โดยภาพรวม The Empress นี่หมายความว่าถ้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานจะมีคนช่วยเหลือ หรือถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ว่างงาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงอาจารย์ก้อยกันกวีนะคะ นักพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีการันตีความแม่นค่ะ คลิปนี้เราดูดวงตามราศีเกิดกันเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพค่ะ เป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีพิจิกค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปดูดวงอาจารย์ก้อยค่ะ หากชมแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบไพ่กันทั้งหมด สิบ ใบก่อนนะคะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ตัวตนของท่าน สิบ ไม้เท้าค่ะ ใบที่สอง ห้า ห้าไม้เท้าค่ะ ใบที่สาม เด็กถือเหรียญค่ะ ใบที่สี่ เจ็ดเหรียญค่ะ ใบที่ห้า หกดาบค่ะ ใบที่หก The Empress ค่ะ ใบที่เจ็ด แปดถ้วย ใบที่เก้า สามไม้เท้า ใบที่สิบ สิบถ้วย และใบที่ อ่า ใบที่เก้า สิบถ้วย และใบที่สิบ The World ค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่สิบไม้เท้าสถานการณ์โดยทั่วไปของชาวราศีพิจิกก็ยังอยู่ในช่วงที่แบกรับปัญหาภาระหน้าที่การงาน หรือเป็นช่วงที่ตัวเจ้าชะตามักจะได้รับงานหนักๆงานยากๆ อาจจะเป็นช่วงของการเซตทีมงาน หรือการพยายามผลักดันผลงานให้กับเจ้านายนะคะ หรืออันนึงก็คือการเตรียมพร้อมกับลูกน้องบริวารนะคะ แต่สิบไม้เท้าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ บางทีก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับคนรอบข้าง หรือรู้สึกท้อๆอย่างเงี้ยนะคะ และอย่างหนึ่งสิบไม้เท้าบางทีก็ระวังเรื่องของการแสดงความคิดเห็น การขัดแย้งทางอารมณ์กับคนที่เราใกล้ใกล้ชิดหรือติดต่อประสานงานด้วย แต่โดยภาพรวมนะคะ บางทีการทำงานของชาวราศีพิจิกยังอยู่ในอยู่ในช่วงที่ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรืออันนึงก็เป็นเรื่องที่ว่างานเหมือนจะเสร็จแต่ก็ไม่แต่ก็ยังมีงานเข้ามาให้เราแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะคะ นี้เราจะมาดูใบที่สิบกันค่ะ The World นะคะ The World จะเป็นลักษณะของ เดือนมีนาคมจะเป็นเดือนที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา หรือเป็นการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ การปรับ ปรับเปลี่ยนปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือบางทีเป็นเรื่องของถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ก็จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เข้ามาใช้หรืออันนึงเป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อมาประยุกต์ใช้ในในเรื่องของการงานนะคะ และก็ The World บางครั้งก็จะเป็นช่วงของมีการสลับสับเปลี่ยนยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานให้ดีขึ้นนะคะ และก็ The World บางครั้งก็เป็นเรื่องของชาวราศีพิจิกจะมีการพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะ มี แนวทางหรือมีเรื่องของ บทบาทที่ตัวเองได้ได้รับนะคะทำให้รู้สึกว่า ได้เคลื่อนไหวหรืออันนึงก็มีแนวทางในด้านของการเรียนรู้การพบพบเจอผู้คนหรือมีช่องทางในการทำธุรกิจหรือ ไม่ว่าจะมีงานเสริมหรือรายได้รายได้ประจำหรือรายได้เสริมอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเป็นช่วงของการพลิกฟื้นหรือริเริ่มนะคะ นี่เราจะมาดูใบที่ห้ากันค่ะหกดาบนะคะ สถานการณ์ของท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในเดือนมีนาคมหกดาบจะเป็นลักษณะของรายได้อาจจะไม่ไม่ดังไม่ได้ดังที่ตัวเองคาดหวังหรือต้องรอผลประโยชน์นะคะ แต่ก็ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าบริวารหรือคนรอบข้างก็ยังช่วยเหลือยังให้กำลังใจกันอยู่นะคะ นี้เราจะมาดูใบที่หกกันนะคะ The Empress The Empress ท่านใดที่สมัครงานไว้นะคะ จะได้ได้รับ การพิจารณานะคะ แต่ The Empress นี่ก็จะเป็นลักษณะว่า ชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ถ้าหากว่าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเราไปพบปะผู้คนหรือเราทำงานกับเจ้านายเจ้านายจะเอ็นดู การไปสมัครสัมภาษณ์หรืออะไรเนี่ยเมื่อมีการอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็เราก็เป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานอยู่แล้วเนี่ยดูแล้วโอกาสหรือแนวโน้มที่เราจะ เป็นที่ต้องตาต้องใจหรือเป็นที่ชื่นชอบเนี่ยมีโอกาสนะคะ หรือท่านที่จะยื่นแบบประมูลงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณา แต่โดยภาพรวม The Empress นี่หมายความว่าถ้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานจะมีคนช่วยเหลือ หรือถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ว่างงานอยู่เนี่ยญาติพี่น้องก็จะช่วยเหลือให้ ให้งานทำหรือไปชักชักชวนให้ไปทำให้ให้ไปร่วมงานด้วยนะคะ ทีนี้แต่ The Empress ตกตำตำแหน่งอรินี่ก็ ก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีคนมาชักชวนให้เราลงทุนอะไรที่ใหญ่เกินไปหรือไปลงทุนอะไรที่ที่เสี่ยงเกินไป อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ The Empress นะคะไพ่นี้บางครั้งเนี่ย ตำแหน่งนี้มันก็จะคล้ายกับว่าถ้าทำงานในองค์กรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหม่ๆหรือบางทีโครงการระหว่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแล้วเนี่ยตัวของท่านเนี่ยก็มีศักยภาพที่จะได้ทำที่ที่จะทำได้ไม่ใช่จะได้ทำนะคะแต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ามันยังมีอะไรที่ หลากหลายอารมณ์หรือยังยังมีเรื่องของบุคลากรเรื่องของการติดต่อที่ยังไม่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ตรงตำแหน่งนี้ถ้าหากได้รับโครงการใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆก็คงจะต้อง วางแผนอย่างรอบคอบและก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะว่าโครงการนี้ถ้าใหญ่มากการใช้เงินระหว่างประเทศการใช้เงินก้อนใหญ่เนี่ยมันอาจจะยังยืดเยื้อนะคะแต่โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จก็มีอย่างแน่นอนค่ะเราจะมาดูใบที่สี่กันนะคะ ใบที่สี่ถ้าเจ็ด เจ็ดเหรียญในตำแหน่งของพันธุนี่ก็จะเป็นลักษณะของ ถ้าเป็นนิสัยใจคอของคนในครอบครัวนะคะก็คงจะต้องเหมือนกับ ยืดหยุ่นกันหรือปรับตัวกันนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหากันนะคะอย่าทิฐิมานะกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ บ้านที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยนะคะก็มีการที่แบบคิดจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยให้ให้ดีขึ้นนะคะเราจะมาดูใบที่สามนะคะใบที่สามเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะหรือผลประโยชน์นะคะมีโอกาสที่จะบางบางครั้งถ้าเป็น คนที่หารายได้พิเศษนะคะมีโอกาสที่จะ มีรายรับเข้ามานะคะได้จากงานเสริมหรือมีช่องทางใหม่ๆนะคะแต่ ใบนี้บางครั้งก็เสี่ยงโชคได้เหมือนกันนะคะเราจะมาดูใบที่เจ็ดกันค่ะ ใบที่เจ็ด เจ็ดถ้วยตกตำแหน่ง ปัตตนิก็คือเหมือนกับหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือ เขาเรียกว่าการทำงานที่มันอาจจะมีหุ้นส่วนนะคะถ้ามีหุ้นส่วนเนี่ย แปดถ้วยนี่ก็รู้สึกว่ามีปัญหาขัดแย้งกับหุ้นส่วนนะคะแต่ถ้าเราทำงานในองค์กร แปดถ้วยเนี่ยบางครั้งก็หลีกเลี่ยงการขัดแย้งนะคะบางทีชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมค่อนข้างจะอารมณ์จะอ่อนไหวง่ายแล้วบางทีก็ขี้เบื่อคนรอบข้างนะคะก็บางทีก็ การแก้ไขก็คือเราก็อย่าไปอย่าไปใส่ใจกับเสียงนินทาเพราะว่าแปดถ้วยเนี่ยมันคล้ายๆกับเราทำงานเต็มที่แต่ก็จะมีคนที่พยายามที่จะขัดแข้งขัดขาเราเนี่ยนะคะเราก็อย่าไปใส่ใจมากนะคะนี่ใบที่เก้าใบที่แปดนะคะสามไม้เท้าสามไม้เท้านี่ก็ถือว่าดีนะคะที่ว่าไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะงานแดนไกลไม่ว่าจะเรื่องของ การหาพันธมิตรหรือเรื่องของ การหารายได้พิเศษนะคะหรือเรื่องของ งานต่างประเทศนะคะก็ เขาเรียกว่ากลับมานะคะกลับมาพลิกฟื้นขึ้นนะคะพอ เหมือนกับมีข่าวดีหรืออันนึงก็กระเตื้องขึ้นมาบ้างนะคะหรืออันนึงท่านมีบางท่านที่คิดจะไปทำงานต่างแดนหรือ ไป เรียนต่อต่างแดนก็มีโอกาสที่จะ ได้รับความสำเร็จตามที่ตัวเองปรารถนานะคะ สามไม้เท้าค่ะนี้เราจะมาดูใบที่เก้าค่ะใบที่เก้าอันนี้เป็นตำแหน่งสุภาพตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสิบถ้วยสิบถ้วยนี้ถ้าโดยภาพรวม โดยภาพรวมราศีพิจิกเนี่ยถึงแม้ว่าจะงานหนักถึงแม้ว่าจะมีคนพยายามขัดแข้งขัดขาเรานะคะ กลัวเราจะได้ดีหรืออันนึงโดดเด่นก็เป็นภัยเนี่ย หรืออันนึงก็อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่มาก่อนหน้านี้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะหรืองานจะต้องสะสางเล็กๆน้อยๆแต่พอมาช่วงเดือนมีนาคมนะคะสิบถ้วยเนี่ย ผู้ใหญ่ก็จะเข้าใจเรามากขึ้นจะสนับสนุนเรามากขึ้นนะคะแล้วก็ พร้อมที่จะ พยายามผลักดันนะคะพยายามผลักดันให้ให้เราเราได้รับผลประโยชน์หรือ เรื่องของ การพิจารณาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเรื่องเรื่องของรายได้เข้ามานะคะนี้เราจะมาดูเรื่องของการเงินกันนะคะในส่วนของการเงินไพ่ห้าเหรียญไพ่ไพ่ห้าห้าไม้เท้าค่ะ ไพ่ห้าไม้เท้านี่จริงๆชาวราศีพิจิกเนี่ยมีรายได้เข้ามาดีนะคะแต่ช่วงเดือนมีนาคมรู้สึกรายจ่ายเยอะมากนะคะเขาเรียกว่าการเงินรั่วไหลอันนู้นก็จ่ายอันนี้ก็จ่ายนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ เครือญาตินะคะบางทีก็ระวังขัดใจกับญาติมิตรในเรื่องของการเงินด้วยนะคะนี้เราจะมาดู เรื่องของความรักกันค่ะสถานะของครอบครัวนะคะสถานะครอบครัว ราชินีถือถ้วยค่ะ The Star นะคะก็ยังรักกันมั่นคงดีนะคะแต่บางทีก็อาจจะด้วยของภาระหน้าที่การงานนะคะบางทีเราก็รู้สึกน้อยใจที่คู่ครองอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลานะคะอันนี้ก็คงจะ หาเวลาเดินทางพักผ่อนกันนะคะหรือบางครั้ง The Star เนี่ยบางครั้งท่านใดที่แต่งงานมานานเนี่ยอาจจะอยากจะมีบุตรบริวารนะคะก็มีโอกาสนะคะนี้เราจะมาดูสถานะของที่เป็นแฟนกันนะคะสถานะเป็นแฟนกันไพ่เก้าเหรียญค่ะ The Hermit นะคะดูแล้วไม่ค่อยจะสดชื่นแจ่มใสบางครั้งจะเป็นเรื่องของ เอ่อเมื่อรักกันมานานนะคะความสัมพันธ์ก็เริ่มห่างเหินนะคะเก้าเหรียญก็เริ่ม ปลีกวิเวกหรือบางทีจะ เป็นเรื่องของตัวของชาวราศีพิจิกเองก็ช่วงหลังมาก็ เหมือนกับไม่ค่อยได้คุยอะไรกับกับคนรักเท่าที่ควรนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานนะคะในขณะที่ The Hermit นะคะ Hermit นี่ก็คือคนรักนี่ก็ห่างเหินไปหรือด้วยภาระหน้าที่การงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์ก็เลย ช่วงหลังมาจืดจางลงนะคะแล้วก็ประกอบกับระวังจะกลายเป็นมีเรื่องของผู้ใหญ่ของ ของฝ่ายของอีกคู่ครองฝ่ายของแฟนเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย คงจะต้องทบทวนนะคะทบทวนความสัมพันธ์กันใหม่นะคะเพราะ The Hermit นี่เหมือนกับความสัมพันธ์จืดจางลงนะคะแต่อาจจะอยู่กันแบบเป็น เป็นเพื่อนหรือเป็นที่ปรึกษากันไปแล้วนะคะสถานการณ์จากสถานสถานภาพจาก คนรู้ใจจาก คนรักกันแบบอีกแบบอีกแบบหนึ่งกลายมาเป็นเป็นเพื่อนกันเป็นที่ปรึกษาหารือกันไปแล้วนะคะงั้นก็ลองดูนะคะว่าเราจะออกมาในทิศทางไหนนะคะนี่เราจะมาดูสถานการณ์ของ คนที่เป็นสถานสถานะคนโสดกันความรักคนโสดกันนะคะ ไพ่ห้าดาบค่ะ ห้าเหรียญค่ะสถานะคนโสดยังไม่ ยังไม่สดชื่นนะคะสมมติว่าเราเป็นคนโสดบางทีเราอาจจะรู้สึกดีกับใครสักคนแต่ก็อาจจะเป็นช่วงประเดี๋ยวประดาวหรือบางทีมาก็เป็นเรื่องของ ห้าเหรียญเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของมาหวังผลประโยชน์กับเราหรืออันนึงก็เราอาจจะไปรักกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็สถานะก็ไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นคนโสดก็ไม่โดดเด่นในเรื่องความรักค่ะมาดูเรื่องสุขภาพร่างกายของชาวราศีพิจิกกันนะคะ สี่เหรียญค่ะ สองถ้วยค่ะสี่เหรียญเรื่องของแนวความคิดนะคะเรื่องของความเครียดสะสมนะคะโลกส่วนตัวสูงอันนี้ก็โดยภาพรวมคือเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะอย่าไปตึงเครียดมากนะคะปล่อยวางหรือเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวแล้วก็อาหารการกินแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายหมั่นออกกำลังกายแล้วก็ดูแลเรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวนด้วยนะคะสองถ้วยนะคะสองถ้วยก็คือการทำจิตใจให้เบิกบานบางทีถ้าเรารู้สึกอึดอัดคับข้องใจบางทีเราลองพูดคุยกับคนใกล้ตัวที่เรารู้สึกไว้ใจได้แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะให้คำตอบที่ดีเพราะงั้นเนี่ยมันก็คือการแลกเปลี่ยนการพบปะผู้คนพบปะญาติมิตรนะคะหรือบางทีก็ท่องเที่ยวหา สิ่งที่บันเทิงนะคะทำให้สภาพจิตใจดีขึ้นนะคะเอาละค่ะ ก็คลิปนี้ก็ดูสำหรับชาวราศีพิจิกไว้แต่เพียงแค่นี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ